สาวไทยไม่มีแข่งเหงาไหมทุกคน ไม่เหงาแล้วเนอะเช้านี้กับการเปิดตัวสาวไทยน้องลิซ่า Rockstar in Japan ให้เยาวราชแตกกันไปเลยทุกคนอ่ะในเมื่อหายได้คลายเหงากันแล้ว เรามาเชียร์สาวไทยกันต่อจ้า สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจในโจ fit&fun เปิด 3 โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปีนี้คราวนี้ล่ะไม่เหงาแน่ทุกคน ประกาศรายชื่อวอลเลย์บอลหญิง U20 ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 22 จะเป็นใครอะไรยังไงนั้นจะโดนใจ FC และแฟนๆไหม อัปเดตซีวีลีกล่าสุด เวียดนามบอกไม่ full team นะปีนี้อ่ะย้ำกันอีกทีนะคะกับแมตช์ระดับโลกอย่างโอลิมปิก 2024 ปารีสเกมนะ รักใครเชียร์ใครก็ตามเชียร์กันได้เลยนะคะ พี่โจเอามาฝากกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตาม เป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บว้าวว้าวว้าวทุกคน ประกาศรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวอลเลย์บอลหญิง U20 ชิงแชมป์เอเชีย เพราะว่าจะแข่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้ว 1-9 กรกฎานะ ก็จะเปิดสนามประเดิมชัยกันนะคะ โดยจัดการแข่งขันที่เมืองเจียงเหมินประเทศจีน สาวไทยของเรานะคะ ก็อยู่กลุ่ม C สายเดียวกับอิหร่านและเวียดนาม กลุ่ม A ก็จะมีจีนคาซัคออสเตรเลีย กลุ่ม B มีญี่ปุ่นอินเดียฮ่องกง กลุ่ม D นะคะมีเกาหลีใต้จีนไทเปและนิวซีแลนด์ แล้วก็จีนญี่ปุ่นไทยและเกาหลีใต้ก็เข้ารอบไปตัดเชือกกันนะคะ แล้วก็ชิงกันเองนะคะ ระหว่างไทยกับจีน ก็สมาคมวอลเลย์บอลของเรานะคะ ก็ประกาศรายชื่อเรียบร้อย มาดูว่าจะตรงใจแฟนๆและ FC กันไหมนะทุกคนสำหรับน้องๆ U20 นะคะ บอลเร็วก่อนเลยนะ middle block ก็ได้แก่ น้องพัทวดีคำนวณ น้องทิพย์สุดาบัวหลาย และน้องวรรณภาพรสวัสดิ์นะคะ เอาสาย hitter หัวเสาได้แก่วริศราศรีทาเลิศ ธัญพรศรีโซ่นครินพร บุตรดา กาญจนาศรีใสแก้วนะคะ บีหลังสองคนนะคะ น้องประพัชยาพลคำและวรัตยากลางโสภา เซตเตอร์เอาไปสองคนเหมือนกันนะคะ น้องเนยกนกพรแสงทอง และน้องรัชดาชะอ้อนโฉม ตามด้วยริเบโรเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือน้องกัญญารัตน์คำวง ตรงใจกันไหมทุกคน เพราะว่าซึ่งถ้าใครได้เป็นแชมป์ในแมตช์นี้นะคะ แชมป์และรองแชมป์นะจะได้เป็นตัวแทนนะคะ ของทวีปเอเชียไปแข่งรายการวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีชิงแชมป์โลกของ FIVB นะคะ ปีหน้าเลยปี 2568 นะคะ ต่อไปลุ้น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 ตามเชียร์กันนะทุกคน แล้วเราก็มาถึงข่าวอัปเดตนะคะ CV League ล่าสุดทุกคน สื่อเวียดนามนะคะ ก็ออกมาบอกตรงกันเลยว่าเวียดนามเนี่ยไม่ full team นะคะ CV League ปีนี้ เพราะว่า 4 ทีเนี่ยทานที่ชันทุย ก็จะเดินทางไปนะคะ ไปร่วมทีมกับนู่นเลยโคเซโปรูนะคะ ทีมอันดับ 5 ของลีกตุรกีคือง่ายๆ เขาจะไปแข่งลีกตุรกีอะนะ ก็ไม่เล่นให้ทีมชาติ คาดว่านะคะก็จะขาดกำลังหลักอย่าง 4T ไปแน่นอน แต่ก็ไม่เป็นไรนะเขาบอกว่าเขายังมีตู้เย็น CV League นะคะ 2024 นะคะ ก็ week แรก 2-4 สิงหาคมนี้นะทุกคน ไม่ช้านะไม่ช้าแป๊บเดียว จัดที่ประเทศเวียดนาม week ที่ 2 นะคะ 9-11 สิงหาคม ก็จัดที่ประเทศไทยเราบ้านเราเลยนะ ซึ่งน่าจะเป็นยิมชาติชายฮอโคราชนั่นเอง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็ไปเจอกันที่โคราชอ้อทุกคน น้องชมพู่ฝากแก้ข่าวเนสนึงนะ หลังจากที่แบบมีข่าวว่าน้องได้ไปเล่น LOVB ที่ลีกอเมริกาใช่ไหม น้องก็ไลฟ์เมื่อคืนก่อนนะคะ บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แบบตอบตกลงกับ LOVB นะคะ คือถ้ามีลีกไหนติดต่อเข้ามาเนี่ยน้องก็พร้อมนะคะ แล้วก็แววๆมาว่าจะมีสองสาวของเราเนี่ยจะไปลุยลีกยุโรปด้วยนะทุกคน ก็ขอให้เด็กๆของเราทุกคนเลยนะคะ ได้เล่นลีกที่แบบว่าดีงามชนะเลิศในโลกไปเลยนะ ก็ติดตามสาวๆกันนะคะ ตอนต่อไป เดี๋ยวจะอัปเดตอะไรยังไง พี่โจเอาข่าวมาฝากในช่อง JOFit&fun นี่เลยนะทุกคน ตอนนี้เด็กๆก็ไปพักผ่อนกลับบ้านนะคะ ไปชาร์จพลัง ไปกอดพ่อกอดแม่กอดยาย <laughs> แล้วก็กลับมาลุยกันต่อใน CV League นะคะอ่ะมาถึงแมตช์สุดท้ายนะคะ แมตช์ระดับโลกอย่าง โอลิมปิก 2024 ปารีสเกมนะคะ รักใครชอบใครก็ตามเชียร์ได้เลยนะทุกคน 26 กรกฎาคมถึง 11 สิงหานี้นะ พี่โจก็เอาโปรแกรมมาฝากกันอีกทีนึง ย้ำกันไปเลยนะ ก็เริ่ม 28 บ่าย 2 นะคะ อิตาลีเจอกับโดมินิกัน 29 บ่าย 2 ตุรกีเจอกับเนเธอร์แลนด์นะคะ 18 นาฬิกาบราซิลเจอกับเคนยา 4 ทุ่มอเมริกาเจอกับจีน แล้ววันที่ 30 กรกฎาคมตี 2 ฝรั่งเศสเจ้าภาพเจอกับเซอร์เบีย 31 กรกฎาคม 4 ทุ่ม อเมริกาเจอกับเซอร์เบียนะคะ 1 สิงหาต้นเดือนตี 2 โปแลนด์เจอกับเคนยานะ แล้วก็บ่าย 2 ตุรกีเจอกับโดมินิกัน 6 โมงเย็นบราซิลเจอกับญี่ปุ่นปูนปูนโอ้นัดนี้นัดล้างตาเลยนะทุกคนห้ามพลาดห้ามพลาด แล้วก็ 4 ทุ่มอิตาลีเจอกับเนเธอร์แลนด์นะคะ 2 สิงหาตี 2 ฝรั่งเศสเจอกับจีน 3 สิงหาบ่าย 2 เนเธอร์แลนด์เจอกับโดมินิกัน
6 โมงเย็นญี่ปุ่นกับเคนยา 4 สิงหาคม บ่าย 2 อิตาลีกับตุรกี
แล้วก็ 6 โมงนะคะ ฝรั่งเศสเจอกับอเมริกา 4 ทุ่มนะคะ จีนเจอกับเซอร์เบีย และ 5 สิงหาคมวันสุดท้ายบราซิลเจอกับโปแลนด์ตี 2นะคะ ก็ติดตามแล้วก็เชียร์กันได้นะคะ รับรองมันหยดทุกคู่นะคะทุกคนเชียร์ทุกคู่เลยละกันเนอะโอเค ติดตามชมได้ทางช่อง True Vision นะคะทุกคน 26 กรกฎาคมถึง 11 สิงหานี้ฟรีนะ ค้นหาคำว่า True Vision นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเชียร์ไปพร้อมกันนะคะในช่องไลฟ์ทางพี่ต๊อกต๊อกของพี่โจนะ ช่องโจช่องโจ fit&fun วงเล็บช่องสำรองนะทุกคน พี่โจจะไลฟ์นะคะ เมาส์มอยมาเป็น the แก๊งวอลเลย์บอลเมาส์มอยกันนะ เมาส์มอยเกี่ยวกับวอลเลย์นี่นะคะแล้วก็อัปเดตข่าวสารวอลเลย์บอลของพวกเรานะคะ2 ทุ่มถึง4 ทุ่มทุกวันนะ เจอกันกับ the แก๊งวอลเลย์บอลเมาส์มอยของพี่โจนะ วงเล็บช่องสำรองนะทุกคน แล้วก็พี่เป้นะคะนันทการเพชรพายฝากมาบอกข่าวดีนะคะว่าเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะทุกคนใครที่ตามเชียร์วอลเลย์บอลชายค่ะเนชั่นลีกนะ ก็ทางช่อง 7 HD แล้วก็บักกะบูมทีวีนะ ยังมีวอลเลย์บอลชายถ่ายทอดอยู่นะ ซึ่งเขาเป็นรอบชิงแล้วนะคะทุกคน ถ้าไม่เชียร์ทีมชายก็ไปเชียร์ผู้บรรยายก็ได้ ก็มีอดีตทีมชาติทั้งพี่เอบุษบาพระแสงแก้วนะคะ แล้วก็น้องเป้นันทการเพชรพายนะ แล้วก็น้องวรุษด้วยนะคะ ก็ติดตามเชียร์กันได้นะคะ ติดตามและอัปเดตข่าวสารวอลเลย์บอลนะสาวไทยของพวกเราได้ทางช่องของพี่โจเลยนะทุกคน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนพี่โจมานะคะไทยแลนด์ก็มาดิครับครับ